สวัสดีครับหมี luckybear นะครับ เราอยู่กันใน Elden Ring นะครับ วันนี้ก็จะมาตีบอสตัวสุดท้ายของในเกมแล้วครับ มาดูซิว่าหมีจะผ่านหรือเปล่า เอาเป็นว่าหมีขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับหมีจะมีผลงานทุกวันนะครับ มีอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หมีได้นะครับ หายไปไหนแล้ววะ หุยโอ้โห เพลงดาบวงพระจันทร์ ต้องชนะมันให้ได้ทุกคน เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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 โอ้โห แรงจังวะ ไปเรียบร้อยครับผม ตะกี้บอสมันหันไปตีลูกเห็นไหมฮะ ลูกหมีเนี่ยแทงโอ้โหแบบสุดจัดอะใครบอกว่าสไลด์ดีมาเจอนี่ครับทหาร2ตัวนี้เลเวล10ครับเป็นไง บอสยังตีไม่ได้เลยครับผม คือบอสตีครับแต่มันไม่ตายทีนี้พอ คือมันจะมีทหารตัวหนึ่งเป็น skill provoke เว้ยแล้วทีเนี้ยบอสมันจะไปตีแต่ลูกอย่างเดียวทีเนี้ยตัวเราก็เล่นสบายอย่างที่หมีทำเห็นไหม อ่านบอสแบบยับยับเลยครับผม เรามาดูฉากจบของเกมกันเนี่ยครับว่า Elden Ring ตอนนี้จะเป็นยังไงนะ คืออันนี้หมีจะบอกว่าจริงๆนะหมีสู้เนี่ยหมีตายไปประมาณสัก40 take ได้มั้ง ไม่ได้แบบทีเดียวชนะแบบนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิดไงเฮ้ยไม่ใช่อะไรแบบจริงๆตายเยอะครับ บอกตรงๆว่าตายเยอะมากครับ ถ้าเกิดเราสำรวจเนี่ยมันก็จะต้องจบเกมเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะไป new game ทันทีต่อเนาะ ทหารตัวที่หมีบอกคือตัวนี้ครับ หรือบางคนจะใช้สไลด์ก็ได้นะแต่หมีมองว่าอันนี้คือเกิดมาเพื่อแทงเลยครับ ทหารกอดดิกเนี่ยครับใส่อัดบวก10เลยครับผมยืนแทงบอสชิลเลยเพื่อนๆเห็นมาตะกี้ เผื่อเพื่อนๆสายโซโล่แบบ เพื่อนไม่มีเพื่อนมาเล่นเกมนี้เนาะก็สามารถที่จะเอาอย่างนั้นได้เนาะ เรามาดูฉากจบของเกมนี้กันดีกว่านะครับ ฟื้นฟูวงแหวนเอลเดน กลัวถ้ามันขึ้นจากจบแล้วอะ มันจะไป new game บวกเลยเด เพราะหมียังทำของไม่เสร็จเลยหมีว่าหมีจะไปเล่นดาบคู่แล้วไง ซามูไรเนี่ยทำบวก19จะเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เคี่ยวยาวเนี่ย นี่เราใส่ให้ดู ว่าจะเล่นซามูไรแบบจ๋าๆเลยครับ นี่เป็นไง แต่ยังอัพไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเอาตังค์500,000ไปอัพของก่อนดีกว่าวะ งั้นเดี๋ยวมานะ อยากจะไปเล่นดาบคู่บ้างแล้วไงเบื่อมากเลยอ่ะไอ้ดาบใหญ่ตีช้าแบบ มันไม่ทันใจหมีอ่ะ เวละเคลื่อนย้ายไปไม่ได้ว่ะ แล้วจะจบนี่ซวยเลยนะ เอาเหอะ โอเคครับ งั้นเราไปดูฉากจบกันเลยครับในเมื่อเราวาร์ปกลับเมืองเราไม่ได้แล้วก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ ตัวเราตัวพระเอกก็จะเอาหัวของ คนที่ควบคุมชะตาแหวนนะครับ ไปใส่คืนเนาะ เพราะว่านางเหมือนโดน ให้มาเฝ้าแหวนอยู่ที่นี่อะฮะ เดี๋ยวรอบสองหมีจะเล่นเป็นสาย
Tell
คาตาน่าคู่จะลุยยาวเลยนะหมีจะไม่มาเล่นน้ำแข็งอะนะ
of how a tarnished
กล่าวถึงพวกมัวหมองที่เถลิงราชขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดนในสุดตัวเราก็เป็นราชาเอลเดนสักทีสินะจากการต่อสู้มาอย่างยาวนาน
across
ณดินแดนมัชชิมานี้มาตุภูมิของเราอีกฟากฝั่งของม่านหมอกนั้น รัชสมัยจักถูกเรียกขนาน ว่าเป็นยุคสมัยแห่งรอยร้าว มันดีไหมเนี่ย เหมือนเราโดดเดี่ยวเนาะ คือทุกคนต้องตายหมดอยู่แล้วครับเพราะว่าต้นไม้มาโดนเผาแล้วไงพอต้นไม้โดนเผาเวลาใครตายก็คือตายเลยเว้ย โอเคครับก็จบกันไปนะครับสำหรับราชาเอลเดนได้รับรางวัลถ้วยสำหรับเกม Elden Ring นะครับผมหมีก็เอาใจแฟนตามแฟนคลับแล้วแฟนคลับอยากให้เล่นจบหมีก็เอาแม่งจนจบเลยครับ ขอพูดความรู้สึกประทับใจในการเล่น Elden Ring อะเนาะ คือหมีเนี่ยเป็นผู้เล่นสาย hardcore อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าหมีเพิ่งมาทำ YouTube ไงหมีก็เล่นอ่ะตั้งแต่ Dark Souls 1 Dark Souls 2 Dark Souls 2 Dark Souls 3 Sekiro หมีก็เล่น แล้วก็ Bloodborne มีอะไรอีกนะที่เคยเล่นจำไม่ได้แล้ววะเดี๋ยวมานึงนะ อ๋อ Nioh ครับ Nioh 1 2 Nioh นี่ก็เป็นเกมที่สนุกมากแต่โดยรวมๆนะอันนี้หมีจะให้คะแนนไปเลยแล้วกันถือว่าเป็นการรีวิวแล้วกันว่า Elden Ring สำหรับหมีนี่หมีให้กี่คะแนน จากเต็ม10นะมีขอบอกเลยว่าแต่ หมีให้15เลยครับเกิน10เลยครับถือว่าเป็นเกมที่ดีมากครับถ้าผู้เล่นเป็นคนที่ชอบสาย hardcore นะครับเหมือนหมีอย่างเงี้ยขอแนะนำครับว่าควรซื้อครับเพราะคุณจ่ายแค่ 1,900 บาทเนี่ยคุณได้อะไรบ้าง คุณได้เจอ monster ที่รูปแบบเยอะมากคือมันจะทำดีกว่าพวก Dark Souls ตรงที่ว่า มันไม่ได้มี monster ธรรมดาเว้ยคือเราต้องมี sixth sense ด้วยบางทีเราไปเจอตัวใหญ่ๆอะป่ะแต่ว่าตัวใหญ่นั้นบางทีก็เป็นบอสบางทีก็เป็น mini boss แล้วคือเราต้องแบบ sixth sense เนี่ยเอ้ยเราต้องประเมินด้วยว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่าเนาะ อันนี้คือข้อดีของเกมนี้มากแล้ว monster แม่งเยอะมากโหนี่ไม่พอนะมีดัน warp เข้าไปเจอบอสพิเศษเยอะ มี spoil เลยแล้วกันครับว่ามันเดี๋ยวต่อไปมันจะมีดันพิเศษ dungeon ลับอะเราเข้าไปเราจะสู้กับ Dragon Lord เป็นบอสตัวเก่าของ Dark Souls 2หรือ Dark Souls 3เนี่ยหมีลืมมาแหละ พอจบตัวนี้ก็คือจบหมดแล้วครับทุก content เรามาพูดถึงเรื่องการรีวิวก่อนนะครับนอกจาก monster อาวุธโหลูกเล่นเยอะมากของเล่นเยอะมากคือเหมือนแบบจับอาวุธอะของตั้งแต่ Dark Souls 1 Dark Souls 2 Dark Souls 3เอามารวมอยู่ในนี้ที่เดียวเลย และ ถ้าจะพูดถึงเนี่ยนะบอสเนี่ยตัวที่เขาลอกเลียนแบบของ Dark Souls 1ก็คือพี่อ้วนผอมครับผมหลายคนเล่น Dark Souls 1อาจจะไปเจอพี่อ้วนผอมเป็นอีกทางหนึ่งชื่ออะไรนะยมเทพสององครักษ์อะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งเป็นบอสที่โหดมากครับ ภาคหนึ่งมันโหดอย่างเอาง่ายๆฝรั่งอ่ะหรือคนที่เล่น Dark Souls 1จะรู้ว่าไอ้2ตัวนี้มันคือตัวที่โหดที่สุดใน Dark Souls 1แล้วครับถ้าเราจบบอส2ตัวนี้ได้ก็คือจบเกมได้หมดในเรื่องจริงครับอันนี้ก็เหมือนกันแต่ถามหมีรู้สึกว่า มันไม่เก่งมากนะอาจจะเพราะว่าหมีเคยเล่น Dark Souls 1มาไงหมีเลยรู้วิธีแบบเราต้องทำยังไงเราต้องแยกเราไม่ได้สู้เข้าไป2ต่อ1อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็โดยรีวิว monster นะครับโอ้โหมังกรเยอะมากจัดหนักจัดเต็มมีตั้งแต่มังกรไฟฟ้ามังกรดินมังกรน้ำโอ้โหครบมังกรแสงมังกรโบราณคือ เมื่อตอนแรกๆอ่ะเราเจอมังกรแรกๆเราคิดว่ามังกรแม่งเยอะเว้ยแต่จริงๆเอ้ยเราคิดว่ามังกรมันคือแรมังกรน้อยใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเราไปเล่นหลังๆเว้ยเจอทั้งมังกรไฟมังกรคือบางทีเราเจอรังมังกรเลยแล้วมีมังกรตัวใหญ่นอนอยู่คือมันทำให้เราคิดว่าแบบโอ้โหเกมแม่งแบบ อะไรมันจะขนาดนั้นวะใช่ปะ คือแง่ของมังกรเนี่ยหมีบอกเลยว่าทำดีมากครับสวยตัวอะไรทุกตัวจะมี character ตัวนี้มังกรดินก็ยิงดินอย่างเงี้ยตัวมังกรไฟมังกรสายฟ้ามังกรแสงคือทำสวยทำสวยอันนี้ผ่านมาก แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องการเล่นดีกว่า หลายคนถามหมีมาเยอะว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นไม่เล่นไม่เก่งล่ะครับพี่หมีผมเล่นไม่เก่งอะพี่ ผมซื้อแผ่นมา 2,000 อะผมจะเล่นจบเหรอพี่มันจะคุ้มเปล่าเพราะบอสบางคนอะไปติดแต่ตัวบอสตัวแรกคือมาตินถูกไหมเราสู้ไม่ได้ หมุนเวียนตรงนั้น 20-30 รอบเล่นยังไงก็ไม่ผ่านเว้ยหมีเลยพยายามทำไกด์เนี่ยทุกไกด์หมีที่ตีบอสคือทำไกด์ง่ายๆนะบางคนจะบอกเฮ้ยหมีเล่นสายน้ำแข็งจบคือหมีพยายามทำไกด์ง่ายๆให้ทุกคนสามารถจบได้ทุกคนครับอันนี้คือความคิดเห็นอันนี้หมีขอบอกสรุปเลยนะเดี๋ยวหมีจะมีแนะนำเซตสุดยอดอันนี้หมียังไม่ได้ลงอาวุธสุดยอดแล้วก็สัตว์เลี้ยงเราควรทำตัวไหนแล้วก็เดี๋ยวบอกวิธีหาดอกไม้บวก10ให้เพราะสัตว์เลี้ยงถ้าเพื่อนๆบวก10ได้นะบอสทุกตัวจบได้หมดอันนี้หมี confirm เลยว่าผู้เล่นทุกคนสามารถจบได้หมดครับ ไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเราต้องเป็นคนเก่งเราต้องมีฝีมือเราต้องเป็นผู้เล่นที่ ในตำนานถึงจะจบได้ไม่จำเป็นครับหมีบอกเลยแต่เราอาจจะต้องใช้ mechanic ในการเล่นที่สูงกว่าคนอื่นถูกไหมฮะเราอาจจะต้องหาของขยันฟาร์มอ้าวฉันเล่นไม่เก่งฉันก็ต้องฟาร์มจริงป่ะถ้าฉันฟาร์มเยอะฟาร์มเลเวลเอา up status แบบ full แล้วก็ต้องมีของตีบวกแม่งเอาไม่ผ่านตีบวกหนักๆเดี๋ยวหมีจะหา ทำเป็นคลิปสอนเลยครับวิธีตีบวก หินแร่เนี่ยมันจะมีอยู่9ระดับเอ้ย10ระดับแต่ระดับ9เนี่ยเราสามารถซื้อที่ร้านได้เดี๋ยวมีจะบอกว่าหากระดิ่งยังไงเนาะ แล้วก็บวก10เราต้องไปตีบังกรครับจาก มันชื่อดันอะไรนะที่มันเป็นลมอ่ะดันลมอ่ะ วิหารลมอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะเข้าไปในช่วงท้ายๆเกมอันนี้ต้องไปเก็บกระดิ่งอันนึงแล้วเอาไปให้ยายแก่ที่อยู่ในบ้านซ้ายล่างบ้านหลักเราอ่ะ แล้วนางจะแล้วนางจะให้เราเนี่ยตีบวก1ถึงบวก9คือมีหินขายตลอดครับคือขอคุณมีโซคุณตีบวกได้ทุกอาวุธแล้วมันก็เล่นง่ายขึ้นถูกไหม แล้วก็แนะนำเรื่องอุปกรณ์เซตเราควรใส่อะไร status up อะไร ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่แบบเล่นไม่เก่งจริงๆแต่อยากเล่นเนี่ยบ้างหมีแนะนำสายแบบหมีก็ได้ แต่ถ้าถามหมีนะ OP จริงๆมันคือสายเวทเว้ยสายเวทเกมนี้คือโกงสุดแล้ว ถ้าถามหมีนะคือข้อแรกสายเวท super OP สุดแล้ว ลองมาสายที่ 2หมีมองว่าซามูไร ซามูไรต้องเป็นดาบคู่นะคาตานาคู่แล้วต้องมีประดับอันหนึงคือ เวลาเราตีอ่ะ มันจะทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วคิดดูดิซามูไรดาบคู่มันรัวเร็วมากนะเว้ยมันสับ แป๊บเดียว10ฮิตอะแล้ว damage แม่งพุ่ง คือหมีเห็นเพื่อนหมีเล่นอะ อาวุธบวกแค่20สองข้างไม่25นะ มันสับประมาณ 5-6 ทีอะ damage บอส3-4 พันอะแล้วดาบใหญ่หมีใช่ป่ะคือว่ากลางนะยังฟัน 500 500 500เอากระโดดฟันอะสองดาบอะอย่างมากก็1,500 2,000ได้แค่เนี้ยแต่ซามูไรแม่งแบบ burst damage ไป2-3 พัน4-5 พันไปแล้วไงหมีมองว่าอันดับหนึ่งที่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบไม่เคยเล่นแนวนี้แต่ว่าเอ้ยอยากฉันก็แบบอยากสู้อ่ะ เออฉันก็อยากแบบมีส่วนร่วมอยากจบได้อะไรแบบนี้หมีแนะนำครับนักเวทเลยนักเวทนี่โคตร OP สุดแล้วเพราะว่าเราอยู่ไกลเรายิงเวทแต่เราต้องมี step การหลบดีๆนะเพราะว่าบอสก็จะมาหาเราแต่อย่างที่บอกครับ ตัดปัญหาเดี๋ยวหมีแนะนำสัตว์เลี้ยงให้ แล้วเราไปตีบวก10เว้ยสัตว์เลี้ยงเอาแบบหมีก็ได้เนี่ยเป็นทหาร2ตัวมันจะมีตัวหนึ่งมี skill provoke มันจะดึงบอสเว้ยและอีกตัวหนึ่งบางทีถ้าอยู่ไกลมันยิงธนู คือในแง่การใช้งานถ้าถามหมีนะมันไม่แรงเท่าสไลด์แต่การแทงนี่คือ the best เลย เพื่อนๆเห็นไหมบอสสุดท้ายเป็นไง โดนมันดึงโล่อะบอสตีแต่ตัวนะเว้ยหมีก็อัดน้ำแข็งอย่างเดียวเลยจนตายเห็นไหม หมีเลยบอกว่าทหาร2ตัว OP ครับสำหรับหมีนะ แต่เจลลี่ OP มันก็ OP มันอยู่ที่การใช้งานมากกว่า ถ้าเกิดคุณต้องการแบบเจอบอสที่แบบหนักๆให้มางานแทงหนักๆต้อง ทหาร2ตัวนี้ที่หมีใช้เลยครับ พอเรามีแท้งเก่งใช่ปะทีนี้นักเวทก็สบายถูกไหมเพราะนักเวทมันเป็นยิงแรงแต่มันจะตัวจะนิ่มแค่นั้นเองฮะส่วน2ซามูไรอันนี้ต้อง step หน่อยนะเพราะว่าการที่เราถือดาบ2มือเนี่ย damage มันแรงแบบท่วมทันก็จริงเว้ยแต่ว่าก็มีข้อเสียคือเราก็บล็อกไม่ได้เว้ยเราต้องกลิ้งหลบอย่างเดียวถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วการเล่นเราก็ต้องแบบ มี step การเล่นนิดนึงอ่ะตัวที่3สายดาบใหญ่อย่างหมีก็ได้ น้ำแข็ง หมีคิดว่าเก่งประมาณอันดับ3แต่ไม่เท่าซามูไรอันดับ2กับนักเวทอันดับ1นะไอ้2ตัวนี้คือ OP ตัดไปได้เลย ถ้าเกิดแต่ว่าเพื่อนๆที่ยังแบบว่ายังไม่เคยเล่นให้หมีให้แนะนำนักเวทหรือซามูไรก่อนครับแล้วเดี๋ยวหมีแนะนำไกด์ให้หาดาบซามูไรดาบเซฟิรอสดาบยาวเท่มาก ถ้าเพื่อนๆถือดาบเซฟิรอสทั้งสองข้างนะแล้วฟันมันจะเป็นคล้ายๆ skill Omni Slash เหมือนเซฟิรอสเลยกระโดดฟันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นคลื่นลมอ่ะโหโคตรเท่อะแรงด้วย โดยส่วนการรีวิวก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือหมีพูดตามหลักทุกอย่างเลยนะ แล้วก็เรื่องแล้วเกมทุกอย่างเนี่ย อันนี้คือหมีนี่เห็นไหมเขาจะถามว่าเริ่มต้นใหม่ในโลกสองเลยหรือไม่หากยังไม่เริ่มสามารถไปหาพรในโต๊ะกลมภายหลัง ไม่ครับไม่เอา เดี๋ยวหมีจะก่อนจบเนี่ยหมีจะฆ่าทุกคนหมดเลยเพราะเอาของเพราะว่าจะมี NPC แต่ละคนเนี่ยเวลาเราฆ่าเขาเราได้ของเขาด้วยบางตัวมันหนีไง เพราะนั้นแล้วเดี๋ยวก่อนจะจบรอบ2หมีต้องเคลียร์ทุกอย่างทั้งดันทั้งทุกอย่างคือต้องเป๊ะแล้วค่อยไปเริ่มรอบ2ครับเพราะรอบ2เนี่ยเราไปเล่นเนี่ยเราจะได้ EXP คูณ5เอ๊ะแบบ Dark Souls มันจะคูณ5นะแต่ว่าถ้า Elden Ring เนี่ยหมีไม่แน่ใจว่ามันคูณเท่าไหร่นะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหมีเนี่ยครับเซตที่หมีใส่อันนี้คือเซตสุดยอดนะเดี๋ยวหมีแนะนำก่อน มันคือเซตผู้พิทักษ์พฤกษาครับผมเดี๋ยวหมีใส่ดูเต็มเซตนะพอดีหมีใส่เต็มเซตไม่ได้เพราะมันหนักมากแต่ว่าพลังป้องกันนี่คือมันสูงสุดในเกมแล้วอะ เดี๋ยวหมีแนะนำให้ รับประกันเลยครับเพื่อนๆใส่เซตสุดยอดฟาร์ม เพื่อนๆเดี๋ยวจะแนะนำ guide ฟาร์ม soul เลยครับแบบรวดเร็วเลยแป๊บเดียวตั้งแต่แรกตั้งแต่กลางแล้วก็ยันจบเลยอันนี้คือประสบการณ์หมีเลยแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ soul ให้เพื่อนๆเล่นรอบ2ครับแต่ว่าไปเคลียร์ของเคลียร์อะไรก่อนเนาะเพราะรอบ2มันจะคูณ5หรืออันนี้หมีไม่แน่ใจนะหมีไม่ได้กดเล่นแต่ถ้าเกิดคูณ5เนี่ย ตัวที่หมีฟาร์มมาได้ประมาณ 5,000 ถึง 3,000 อ่ะเพราะนั้นคูณ5ก็กลายเป็นตัวละ 25,000 ถึงตัวละ 15,000 เพราะนั้นโอ้โหอัพของอัพอะไรแบบกระฉูดอะครับหมีบอกเลยเนาะ อันนี้หมีจะใส่ดูนะว่าเซตพฤกษาเนี่ยเราใส่ครบเท่ขนาดไหนแล้ว defense นี่คือเยอะสุดในเกมนะหมีบอกเลย นะนี่คือเซตของมันนะครับ ไอโล่ตัวนี้คือทุกคนต้องมีอยู่แล้วเพราะมันจะต้องปราบอัศวิน นี่เป็นไงเป็นไงถ้าถือดาบใหญ่ด้วยโอ้โห นี่ดาบเซฟิรอสครับ เดี๋ยวมันจะมีดาบอีกดาบดาบเซฟิรอสยาวกว่านี้อีกมันจะเป็นของเมนมารีน่าเนาะ พอเราไปจัดการนางฆ่านางเสร็จเราได้โซนางเราไปทำคาตาน่าอีกทีฮะแล้วแบบ ถ้าฟันเท่มากโหแบบหมีเห็นแล้วหมีถึงอยากจะมาเล่นเลยนี่ไงแบบโหไม่ไหวละ เอาเป็น ดาบเขี้ยวยาวเนี่ยฮะดาบเซฟิรอสนี่เป็นไงโอ้โหดูความยาวก่อนเพื่อนๆไปดูเป็นไง โอ้โหเป็นไง หมีต้องเปิดเพลงเซฟิรอสแล้ว นี่คือเซตสุดยอดครับแล้วเพื่อนๆใส่ดาบอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆว่าถนัดแต่ถ้าถามหมีนะ OP สุดมันคือคาตาน่าอันนี้หมีบอกตรงนะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ดาบเซฟิรอสเนี่ยข้อดีก็คือมันฟันอ่ะกว้างมันฟันไกลมากมันจะได้เปรียบไงเวลาเราไปตีมอนนะเนาะ นี่ส่วนการรีวิวเกมยังมีอะไรบกพร่องอีกไหมนะเดี๋ยวมีขอคิดก่อนนะมีให้15เต็ม10เลยนะ อย่างที่บอกว่าหมีเล่นแม่งแทบ ทุกเกมของเกม hardcore โซนพวก Dark Souls Sekiro Nioh 1 2หมีเล่นหมดครับบอกเลยว่าหมีเล่นรีวิวจบบอกเลยว่า Dark Souls 1เกมอื่นเนี่ยเทียบนี่ไม่ติดเพราะว่าเดี๋ยวหมีมาให้ดูก่อนระบบเกมแผนที่หูแบบมัน open world จริงๆเว้ยคือสมมุติใช่ปะ อย่าง Dark Souls อ่ะเอาเต็มที่อย่างมากก็มีแค่ 3-4 เกาะไอ้บ้านี่ ยังมีเยอะขนาดนี้นี่ยังไม่เปิดเยอะนะนี่ไม่พอนะนี่แผนที่ยังไม่จบมีแผนที่ใต้ดินมียังไม่ไปเปิดเยอะมากดูดิ แล้วถามว่าคุ้มไหมกับเกม2เพื่อนเพื่อนรู้ไหมว่าเราจะสำรวจประเทศหนึ่งหมดได้มันใช้เวลามากรู้ป่ะมันไม่ได้แบบ5นาที10นาทีเสร็จอะเนี่ยหมีเล่นทั้งหมดในวันจะจบเนี่ยแบบ สำรวจเกือบครบหมดนะประมาณ70กว่าชั่วโมงได้มั้ง โดยส่วนตัวให้เกิน15เพราะว่าแผนที่หูมีอะไรเราทำเยอะมากอย่างเช่น อันดับแรกนะถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นแบบง่ายๆเลยนะฮะอันนี้หมีขอแนะนำนี่ก่อนเลยครับนี่ยาเห็นปะของหมีบวก12ยิ่งเราถ้าเราบวกเยอะเนี่ยเวลาเรากินยาเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะทำให้เราได้เปรียบทำให้ยาเราเหลือเยอะถูกไหมแล้วก็ขวดยาเนี่ยหมีมี13ขวดรู้สึกมันจะเต็ม15มั้งแต่หมีว่า13มันก็เยอะแล้วไง ให้เรา เน้นยาตัวนี้ให้ได้13ขวดก่อนครับแล้วก็ไปอัพจอบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบวก12จอบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบวก12ได้จากโบสถ์เดี๋ยวหมีจะทำเป็นคลิปไล่ให้ดูเนาะแต่12โบสถ์อยู่ที่ไหนเนาะเผื่อจะช่วยเพื่อนๆที่ทำให้ทุกคนติดอยู่ครับ ฉันควรซื้อเกมนี้ไหมฉันเล่นไม่ผ่านไหมฉันเล่นไม่เก่งรับประกันครับเดี๋ยวหมีแนะนำเทคนิคให้ทุกคนจบได้หมดเพราะถ้าหมีจบได้ทุกคนต้องจบได้หมดหมีมั่นใจครับ ตอนนี้เราเหลือยังมีอะไรที่หมีไม่รีวิวอีกไหมครับ เรามาพูดถึงสัตว์เลี้ยงดีกว่า อันนี้หมีไม่ได้ไปเนี่ย คือมันมีเจนลี่อีกตัวหนึ่งเป็นบอสแต่หมีไม่ได้ไปเอาไงเพราะว่าหมีใช้อะแค่ตัวนี้ตัวเดียวแม่งก็จบหมดแล้วเว้ย นี่ ตัวเดียวเลยครับเห็นไหมหมีอัพบวก10แค่ตัวเดียวรู้เรื่องเลย คือเราไปดู status เลือดมันตอนนี้มันไม่ได้เว้ยแต่ว่า จะพูดว่าไงดีอะ ตอนแรกที่หมีไม่อัพใช่ป่ะหมีไปตีบอสใหญ่อะบอสใหญ่ตี2ทีตายเว้ยพอหมีไปอัพบวก10อะบอสใหญ่ตีเป็น10ทีก็ยังไม่ตายเลยยังไม่พอแม่ง provoke แบบยกโล่สู้เลยอะคือแม่งโคตรเถื่อนอะไอทหาร2ตัวนี้หมีบอกเลย อย่างที่หมีบอกครับให้เราหา summon ตัวนี้ครับถ้าเราหา summon ตัวนี้แล้วตีบวก10ได้นะคุณเล่นบอสตัวไหนคุณก็ผ่านหมดครับหมีมั่นใจเลย อันนี้ตัดไปในเรื่องของพูดเนาะที่เราควรจะต้องมี summon เนาะ แล้วก็ยาเนี่ยครับเนี่ยบวก12เห็นไหม ถ้าเราบวก12มันกินเพิ่มเยอะแล้วก็ประหยัดขวดยาแล้วเราพยายามหาเก็บเมล็ดอะให้ได้ทั้งหมด15ขวดครับแค่นี้ก็เล่นแบบ easy แล้วอะบอสตัวไหนก็ได้แต่ว่าเราอย่าขออย่างเดียวคืออย่าให้มันตีเราตาย มาในส่วนของ status ดีกว่าเนาะไหนๆก็พูดแล้วก็ขอเลยแล้วกันเนาะ ไปไหนดีนะอ๋อเดี๋ยวมาทำเป็นไกด์แต่ละอย่างไปเลยครับหินตีบวกอะไรแบบนี้เพราะว่าข้อมูลเกมมันเยอะมากเว้ย เยอะจริงๆ เดี๋ยวหมีจะลงเป็นเซตสุดยอดก่อนแล้วกันเนี่ยหมวกเกาะขาผู้พิพากษาเป็นไงเพื่อนๆว่าเท่ไหมนี่แบบมั่นใจในความหนาของฉันได้เลยแกแต่อย่างที่บอกนะถ้าเพื่อนๆจะใส่เซตนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องมี status ที่ค่อนข้างต้องอัพเยอะครับเนี่ยดูอย่างของหมีเห็นไหมความทนทานหมีอัพเป็นถึง41นี่หมียังหนักอยู่เลยนะต้องอัพประมาณ60อะถึงจะใส่ครบอย่างนี้ได้แล้วก็กิ้งได้อันนี้กิ้งไม่ได้นะเฮ้ยกิ้งได้ว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอ๊ะอ๋อเพราะว่าหมีใส่ดาบสั้นดาบเล็กดาบคาตาน่ามันเบาถ้าไปใส่ดาบใหญ่เนี่ยไม่ได้ ปกติใส่ดาบใหญ่2นะไม่ก็ใส่ดาบใหญ่1อะ นี่ดาบใหญ่พิกัดกิ้งไม่ได้เห็นไหมหนัก อายุอายุ คงไม่มีอะไรนะครับสำหรับเกมนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆจะพูดว่าไงเดีย อยากซื้อเกมนี้ขึ้นมาครับเพราะว่าเกมเป็นเกมที่ดีมากแล้วก็เพื่อนๆสามารถเล่นได้ 200-300 ชั่วโมงเลยเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราสำรวจแผนที่หาของทำ quest เนื้อเรื่องทุกอย่างจบเพื่อนๆสามารถไปเล่น New Plus ต่อได้ก็คือรอบ2เล่นต่อเลยเราไปเล่นรอบ2มีอะไรบ้างของทุกอย่างที่เรามีตอนนี้ครับมันจะไปกับเราหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่หมีบอกก่อนเราไปเล่นรอบ2เราควรจะหาของทุกอย่างให้ครบก่อนครับอย่างเช่น ยาเม็ด อย่างที่หมีบอกเห็นป่ะอันเนี้ยยาอย่างเงี้ยเราต้องเต็มครับทุกอย่างต้องเต็มเนี่ยสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยของเขิงอะไรที่เราต้องใช้นี่ครับที่หมีบอกเห็นป่ะคาตาน่ามันจะโกงเพราะเราใส่อย่างเงี้ยเห็นป่ะยิ่งโจมตีต่อเนื่องนานยิ่งเพิ่มพลังโจมตีหมายความว่าสมมุติใช่ป่ะคาตาน่ามันตีดอกแรก200ดอกที่2มันจะเป็น220มันจะค่อยขึ้นขึ้นขึ้นแล้วคาตาน่าเนี่ยมัน boost damage เร็วเพราะว่ามันตีไวมากครับกดเนี่ยใส่ดาบคู่ใช่ป่ะกด L1 อ่ะมันสับไป 4-5 ทีแล้วอะ แล้วบางที boss โดน breakdown ใช่ป่ะมีเห็นเพื่อนเล่นนะแม่งสับไปที่20 ทีอะ damage ขึ้นไป 6,000นะบอสแม่งตายหมดหลอดเลยเว้ยคือบอกเลยคาตาน่าโกงสุดแหละครับถ้าถามหมีถ้าเป็นสายกายภาพตีนะแต่ยังไงสายเวทหมีก็ว่าโกงสุดจริงเพราะว่ามันไม่ต้องเข้าแลกไงการที่เราไม่เข้าแลกคือเราไม่ต้องเสี่ยงตายครับเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับ <laughs> หากเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลด้านไหนเกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หมีได้นะครับเดี๋ยวหมีจะลงผลงานอัปเดตทุกๆวันนะเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็น มีเมล็ดพืชของเนี่ยเดี๋ยวจะทำเซตสุดยอดก่อนเลยแล้วก็จะทำเกี่ยวกับ quest บางอย่างที่เราควรทำ อย่าง quest นี้ก็จะแนะนำอยู่ครับ อย่างดาบเซฟิรอสใช่ปะดาบเซฟิรอสอย่างเงี้ยหมีว่าเพื่อนๆแบบ น่าจะอยากได้กันเยอะ เนี่ยหมีกำลังตีบวกอยู่เดี๋ยวจะทำให้เสร็จเลยบวก25หมดเอาหูฟัน โอเคครับคงไม่มีอะไรครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่แบบยังดูคนอื่นไลฟ์สดอยู่หรือแบบรู้สึกสนใจกับเกมนี้อย่าไปดูอย่างเดียวครับเรามาเล่นดีกว่าเล่นมันกว่าเยอะหมีแนะนำ เชื่อหมีนะเวลาเล่นเวลาตีบอสเว้ยตอนเราจะตายเหมือนกันบอสจะตายหัวใจแม่งเต้นแบบบีบตุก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 หมีบอกเลยแม่งโคตรระทึกแล้วความรู้สึกนะเว้ยของเกมนี้เวลาเราชนะบอสที่เก่งมากได้หูความรู้สึกแม่งโคตรแบบ หมีพูดไม่ถูกว่ะมันมีความรู้สึกแบบปิดปากปิดปินตาเอ้ย ยินดีปลาบปลื้มและปรีดามากใช้คำนี้เลยดีกว่ามันแบบรู้สึกแบบหูแบบ หมีไม่สามารถอธิบายคำนี้แต่เพื่อนๆที่เล่นตระกูลนี้จะเข้าใจหมีที่หมีพูดแน่นอนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่เคยเล่นหมีแนะนำให้มาลองเล่นครับเราจะได้มารู้สึกความรู้สึกนี้เนาะแล้วอย่างบางคนที่บอกว่าเล่นไม่เก่งไม่จริงครับเราเล่นไม่เก่งเราฝึกได้เดี๋ยวหมีจะสอนแนะนำของนู่นนี่ให้เพื่อนๆใส่แบบ เอาง่ายๆเซตเทพเลยอะใส่แม่งทั้งตัวไม่จบให้แม่งรู้ไปดิ แล้วเราก็ค่อยฝึกการเล่นไปว่าบอสอะมันไม่มีอะไรเว้ยบอสถ้าเรารู้ pattern มันทุกอย่างง่ายถูกไหม สังเกตบอสตัวแรกเราไปเจอจังหวะ first เราจะไม่รู้เทคนิคบอสเราจะต้องตายตลอดถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจบอสบอสขยับปาก บอสขยับดาบบอสขยับปากคือของหมีอะหมีจะจำ pattern บอสได้หมดเลยไง พอเวลาบอสมาขยับปากหมีก็รู้เอ้ยอ๋อนายจะฟันซ้ายแล้วก็ไปขวาเห็นไหมคือไม่มีอะไรเลยว่าเกมมันอยู่ที่ความรู้ถ้าเราเข้าใจทุกอย่างได้หมดทุกอย่างง่ายทุกคนจบได้เชื่อหมีเลยซื้อมา1,900ไม่มีอะไรแพงครับหมีบอกนะหมีให้ดูเลยหมีเล่นไปตั้งกี่ชั่วโมงเนี่ยโหแล้วนี่ยังอยากเล่นต่อเลยนะเนี่ยมีคนมาขอหมีให้ไปรีวิว Seven Knights บอกว่าหมีหายตัวไปเนี่ยก็เนี่ยครับให้ดูเวลาเลยครับ80ชั่วโมงเลเวล105เนี่ยเอาแค่ตอนนี้ที่หมีเล่นแค่จ่าย1,900สำหรับหมีคือคุ้มครับถ้าถามหมีนะตั้งแต่เล่นมาใช้คำว่า4วันนี้เล่นแบบ ไม่เคยมีช่วงไหนที่รู้สึกไม่สนุกเลยขอบอกตรงๆเลยนะ ทั้งรายละเอียดเกมการตีมอนบางทีเราไปตีมอนอย่างเงี้ยบางทีเราเดินเดินไปอาจจะเจอ monster rare ก็ได้เว้ยเจอตัวเบ้อเร่อเลยอะทั้งยักษ์ทั้ง golem มังกรโอ้โหครับ มีความรู้สึกเฮ้ยเราจะสู้มันได้เปล่าวะเราจะทำไงมันดีใช่ไหม ก็เอาเป็นว่าก็อย่างที่บอกครับก็อยากให้เพื่อนๆลองได้ทดสอบเล่นนะครับก็ขนาดหมียังจบได้เลยหมีคิดว่าทุกคนก็ต้องจบได้ครับเดี๋ยวหมีจะทยอยทำไกด์อย่างที่บอกนะทุกอย่างเลยแล้วถ้าเกิดอยากให้หมีทำอะไรเพิ่มเติมก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับรักทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ ต้องไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้เศร้าขอพลังด้วยเอเดน คุกเข่าซะหน่อย อ๋อนั่ง โอเคครับงั้นไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับ